ได้ตุ๊กตามาจากตลาดมือสอง ตัวใหญ่ ผมยาว หน้าตาน่ารักดี แต่พอกลับมาถึงบ้านก็เริ่มแปลกๆ ตอนแรกคิดว่าตาฝาด เห็นมันเหมือนหันหน้าไปทางอื่น ทั้งๆที่วางไว้เฉยๆ วันต่อมา ตอนกลางคืน ได้ยินเสียงคึกคึกในห้องนั่งเล่น เดินออกไปดู ตุ๊กตาตัวนั้นมันนั่งอยู่บนโซฟา ใจเต้นแรง ทำอะไรไม่ถูก รีบเปิดไฟ ตุ๊กตาก็กลับไปอยู่ที่เดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น สงสัยเราคิดมากไปเอง บอกตัวเองแบบนั้น แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้น คืนต่อมาได้ยินเสียงเพลงเด็กดังแว่วแววตามด้วยเสียงหัวเราะคิกคักเบาๆ คราวนี้เห็นชัดเจน ตุ๊กตามันขยับ มันเดินมาทางเรา แกเป็นใคร ต้องการอะไร ตะโกนออกไปสุดเสียง แต่ตุ๊กตาไม่ตอบ มันยิ้ม ยิ้มแบบน่ากลัว แล้วเสียงเพลงก็ดังขึ้นอีกครั้ง ดังขึ้นเรื่อยๆ ใครเจอบ้านไหนมีตุ๊กตาแบบนี้ รีบเอาไปทิ้งซะ อย่าเก็บไว้เด็ดขาด ไม่งั้นอาจจะเจออะไรที่ไม่น่าเจอ